คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยนะวันนี้มาอัปเดตอินเทอร์เน็ตกันดีกว่านะครับมีเน็ตมาใหม่สองตัวนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบสามสิบวันนะครับเพราะว่าแบบสามสิบวันเนี่ยแทบไม่มีออกมาเลยนะครับในเดือนธันวานี้นะโอ้โห น้อยมากๆนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบหนึ่งวันแล้วก็แบบเจ็ดวันน่ะที่ออกมาใหม่นะครับมันจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับไปเลย
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมโปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีทุกคนในช่องกรเรืองแสงนะครับวันนี้มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะอือหือหายตาหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับสิบกว่าวันกันเลยทีเดียวก็เพราะว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับ อ่ะแล้ววันนี้นะครับผมเอาอินเทอร์เน็ตที่ออกมาใหม่นะครับสองตัวนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับตัวแรกนั่นก็คือนี่เลยครับหกกิกะไบต์นะครับเป็นความเร็วแบบเต็ม speed เลยนะครับใช้ได้หนึ่งวันเท่านั้นนะครับราคายี่สิบห้าบาทนะตัวนี้รวมภาษีแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใช้หมดหกกิกไปแล้วเนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะครับนี่แต่ว่าแพ็กเกจตัวนี้ไม่ได้ สมัครเป็นรายครั้งนะครับมันจะต่ออายุอัตโนมัติทุกๆวันเลยถ้าใครไม่อยากให้มันต่ออายุนะครับแบบทุกๆวันเลยนะเออใช้เป็นชั่วครั้งชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องเติมเงินเข้าซิมนะครับไม่ต้องเติมเงินเข้าซิมก็กดรหัสนี้นะดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมครับระบบก็จะยกเลิกให้นั่นเองนะครับเออคราวนี้เราก็เติมเงินแล้วก็ไปสมัครแพ็กเกจตัวใหม่ แบบเจ็ดวันสามสิบวันอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับหรือว่าจะเป็นอีกวิธีแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือกดตามนี้นะกดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันตามด้วยรหัสสี่ตัวท้ายนะครับหนึ่งสี่สองหนึ่งอ่าหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับระบบก็จะยกเลิกแพ็กเกจตัวนี้ไม่ต่ออัตโนมัติให้นั่นเองในวันถัดไปนะครับในวันถัดไปเนี่ยระบบก็จะยกเลิกไม่ต่อให้นั่นเองนะครับอ่ะใครสนใจก็ดอกจันเก้าร้อยดอกจันหนึ่งสี่สองหนึ่งนะครับอ่าถ้าจะยกเลิกก็ดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับมันก็จะไม่ต่ออายุให้นั่นเองแบบหนึ่งวันไปแล้วครับตอนนี้มาดูแบบเจ็ดวันกันบ้างนะครับเจ็ดวันเนี่ยที่ออกมาใหม่นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับสิบสองกิกะไบต์ครับบวกแถมให้อีกสิบสองกิกนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรวมภาษีแล้วนะครับใช้ได้เจ็ดวันอ่ะนี่ครับหน้าตา เอส เอ็ม เอส ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแพ็กเกจเน็ตสิบสองกิกะไบต์บวกสิบสองกิกนะครับเจ็ดวันใช้งานได้ถึงวันที่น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 ะครับใครสนใจก็กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดสี่สี่ห้าสี่เหลี่ยมนะครับแปดสี่สี่ห้าสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาร้อยกว่าบาทใช้ได้เจ็ดวันตัวนี้มันดียังไงนะครับก็คือมันดีตรงที่ว่ามันเป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed นั่นเองนะฮะเป็นแบบเต็ม speed นะครับแล้วก็ใช้ยาวๆไป เจ็ดวันอะไรอย่างนี้นะครับเจ็ดวันก็เหมาะสำหรับในช่วงเทศกาลอะไรพวกนี้นะครับช่วงเทศกาลเนี่ย คนเราก็จะไปเที่ยวกันเยอะใช่ไหมไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆก็ มีอินเทอร์เน็ตแบบแรงๆอย่างนี้ติดเอาไว้สักหน่อยก็ดีครับมันก็จะทำให้การทำงานของเราอัปโหลดรูปอัปโหลดไฟล์วิดีโออะไรพวกนี้มันก็จะไวนั่นเองเพราะว่ามันเป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed เลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าแบบสามสิบวันเนี่ยก็ต้องย้อนไปดูคลิปเก่าของผมนะครับช่วงเวลานี้มันยังไม่มีอะไรออกมาใหม่นั่นเองนะครับก็ต้องรอกันไปก่อนนะและถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยแบบสามสิบวันนะครับในปัจจุบันนี้ในพศนี้ในเวลานี้นะก็ต้องเป็นยี่สิบเมกะบิตครับใช้ได้หนึ่งร้อยกิกะไบต์ที่เคยอัปเดตกันไปนะครับรหัสนี้นะดอกจันเก้าร้อยดอกจันหนึ่งสี่สองสองสี่เหลี่ยมครับตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบความเร็วสูงเลยยี่สิบเมกะบิตครับเออใช้ได้จำนวนหนึ่งร้อยกิกะไบต์ซึ่งผมเคยสมัครเอาไว้แล้วสมัครให้ทุกคนได้เห็น เอส เอ็ม เอส กันใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาใช้งานเนี่ยปรากฏว่าเดือนนึงเนี่ยเพียงพอเหลือเฟือเลยคุณผู้ชมเหลือเฟือเลยนะครับถ้าใครต้องการก็โอเคเลยจัดไปแต่ว่ามันเสียดายน่าเสียดายตรงนี้นะตรงที่ว่ามันไม่สามารถที่จะเพิ่ม booster ต่างๆได้นั่นเองก็ก็ต้องก็ต้องถามตัวเองนะถ้าใครเล่นมากกว่าหนึ่งร้อยกิกะไบต์ต่อเดือนเนี่ยก็ต้องไปจัดโปรไอ้พวกสองร้อยบาทดีกว่านะครับสามสิบกิกแล้วค่อยไปเพิ่ม booster สามเจ็ดเก้าศูนย์เอานั่นเองนะก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ตู้ ของ True ที่หยอดเงินอ่าเคยเห็นไหมครับหน้าตาแบบนี้นะเนี่ยหยอดหยอดตู้ณปัจจุบันตอนนี้ไม่มีไม่มีแล้วนะครับเขาถอดออกไปแล้วนะก็ยกเลิกตั้งแต่หนึ่งธันวาเป็นต้นไปนะครับเออยกเลิกไปยกเลิกทำไมก็เพราะว่าเซเว่นนะมันเติมเงินได้ครับมันเติมเงินเข้าซิม True ได้ขั้นต่ำคือสิบบาทและไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยเออถ้าเติมตู้เนี่ยมันก็จะเสียค่าธรรมเนียมใช่ไหมสองบาท สามบาทอะไรอย่างนี้นะครับเติมสิบบาทก็ต้องเสียสองบาทอะไรอย่างเงี้ยเติมยี่สิบเสียสามบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเติมเซเว่นเนี่ยขั้นต่ำสิบบาทไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยโอ้โหเติมฟรีนะครับฉะนั้นตู้ก็เลยไม่มีประโยชน์นั่นเองของ True เขาก็เลยยกเลิกเอาออกไปนะครับก็เหลือแต่บุญเติมที่ยังมีอยู่นะครับนะแทนที่ จะทำเป็นแบบซื้อซื้อแพ็กเกจเสริมอะแพ็กเกจเสริมแบบมีแต่แพ็กเกจอะไรอย่างนี้นะ เป็นแพ็กเกจเน็ตอะไรอย่างเงี้ยมีแบบหนึ่งวันสองวันสามวันเจ็ดวันห้าวันสิบห้าวันสามสิบวันแบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ยตู้มันน่าจะดีกว่านะครับมันน่าจะมันน่าจะน่าจะน่าน่าจะดีกว่าการเติมเงินหยอดเหรียญนะเพราะหยอดเหรียญเดี๋ยวเพราะปัจจุบันเนี้ยการเติมเงินเนี่ยมันก็ผูกบัญชีธนาคารกันหมดแล้วนะครับเติมผ่าน True Wallet ก็ได้เติมผ่านแอปธนาคารก็ได้นะครับหรือว่าเอาแบบ คนไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรู้จักการเติมผ่านแอปธนาคารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเติมเซเว่นมันง่ายกว่าให้พนักงานเติมให้อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะทำตู้พวกนี้ผมอยากให้เขาทำเป็นขายเป็นโปรเสริมจะดีกว่านะครับโปรเสริมอันนี้อ่าเฮ้ยอยากได้หนึ่งวันกดตรงนี้ปั๊บอ่าหยอดเหรียญไปตามแพ็กเกจนั้นนั้นมันจะน่าจะดีกว่านะ แต่จริงๆมันก็มีแหละครับตู้อ่ะมันก็มีแพ็กเกจเสริมไปแหละแต่ว่ามันไม่น่าสนใจนั่นเองแต่อยากให้เขาทำแบบให้มันน่าสนใจจะดีกว่ามีถูกๆเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะว่ากันไปนะครับสิบบาทเออจนไปถึงสองร้อยห้าสิบ สามร้อยอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ยาวๆหน่อยอันนี้แบบโอ้ยผมเคยไปกดเล่นแล้วมัน โปรเสริมมันนิดเดียวอะโปรเสริมมันน้อยมากน้อยมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นปริมาณแบบ น้อยๆอ่ะน้อยๆมันไม่ค่อยน่าสนใจนั่นเอง ฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มีแค่สองตัวนะที่ออกมาใหม่นะครับนอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอืมแบบสามสิบวันถ้าใครต้องการแบบสามสิบวันก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็แล้วกันนะครับที่อัปเดตไว้เน็ตประจำเดือนอะไรพวกนี้ก็ยังสมัครได้อยู่นั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปนะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว